อันนี้ อันนี้เป็นเม็ดสีขาวนะคะทุกคน เมื่อกี้นกกระจอกมาเต็มเลย เรามาไล่นก เราต้องหาอะไรมาครอบนะ เม็ดแก่นะ ดูสิอันนี้ อันนี้ นกกระจอกสามารถเลยนะคะ เขาจะมาเหยียบตรงนี้เนาะ น้ำหนักเขาก็ไม่เยอะ แล้วเขาก็ก้มลงมาดูนกกระจอก นกกระจอก เจาะกินหมดเลย นกกระจอกมาเจาะกินนะคะ เขามาเจาะกินเราต้องระวังแล้วถ้าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์น่ะ หาอะไรมา มาห่อ หาแนวมาห่อเนาะ ตอนนี้ อากาศสิบเอ็ด สำหรับเรานะ หนาวมาก หนาวหลายๆ ก็ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเราซื้อมาเมล็ดสีขาว แต่ว่ามาปลูก ปีแรกมันจะเป็นสีขาวเทา แล้วก็ปีนี้มันก็จะเป็นดูสิ เม็ดสีดำ ดูสิ นกมันสามารถเจาะกินแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ นกมันก็จะมาเกาะตรงนี้ แล้วมันก็จะก้มลงมาจิกกินจิกกินทีละเม็ด กาก็มีนะคะทุกคน นกกา แก่แล้วเขาก็จะก้ม อันนี้ก็ก้มลงมาดูสิ ก้มลงมาทับอันนี้แล้ว นี่ก็โอ้ย อันนี้ อันนี้ยังเต็มเม็ดอยู่ แสดงว่านกไม่เห็นนะ นกอาจจะไม่เห็นฝักนี้ โอ้โอ้โอ้อันนี้ก็ไม่เห็นดูสิ อันนี้ก็ยังเต็มอยู่ เมล็ดเต็มเลย ดอกเล็ก ดอกเล็กดอกใหญ่นะ อันนี้เม็ดสีขาว ถ้าจะ ถ้าจะปลูกเอาเมล็ดน่าจะเป็นพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่า แต่เขาจะดอกไม่เยอะนะ ดอกเดียว ถ้าเป็นดอกเขาจะจะดอกใหญ่นะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์ นี่นี่เห็นไหม อันนี้ อันนี้ใบ กลีบ อันนี้ยังไม่ อันนี้สวยมากเลย ดูสิดอกใหญ่มาก อันนี้ ดอกนี้ น่าจะเป็นดอกสุดท้ายที่ เขายังไม่ร่วง เขายังมีสีเหลืองอยู่นะคะ อันอื่นน่ะ กลีบมันแห้งเหี่ยวหมดแล้ว ดู ตรงนี้ก็แห้ง แห้งเหี่ยว ดูสิ ถ้าจะปลูก ปลูกตัดดอกพันธุ์นี้ไม่เหมาะสมนะคะ มันจะเป็นดอกเดียว ส่วนมากดอกเดียว ต้องปลูกเอาเมล็ด เห็นไหม ปลูกเอาเมล็ดเนี่ย ถ้าดอกต้นเล็กเขาก็เล็ก ต้นใหญ่เขาก็จะดอกใหญ่ เห็นไหม อันนี้จะดอกใหญ่ ใหญ่มาก ปลูกแค่แถวเดียวนะปีนี้ ธรรมดาเราปลูกสองแถว ส่วนมากเราจะปลูกตามริมนะคะ ริมในสวนครัว แต่ว่าก็มีดอกทานตะวันนะคะ เรา เราชอบดอกไม้ด้วย วันนี้ไม่แดดนะคะ นี่ถ้าเป็นต้นข้าวโพดเราก็จะปลูกแถวริมรั้ว แถวตรงกลาง อันนี้เป็นตอนกวางตุ้งฮ่องเต้ เป็นเมล็ดแล้วนะคะ เราจะกินไม่ทันเม็ด เม็ดก็มาบานเลยดูสิ เม็ดก็แก่แล้วดูสิ กวางตุ้งฮ่องเต้ มีแต่เก็บเมล็ดข้าวโพดเราจะปลูกตรงกลางตรงที่ไม่อันนี้ นี่อัปเดตว่าจะมาเก็บ ว่าจะมาเก็บฟักทองนะ แต่ยัง ยังไม่ว่างเลย ทำงานนอกบ้านยัง ดูทุกคนต้นถั่วแล้วว่าจะมาเก็บอีกรอบหนึ่งสงสัยไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ ทำเป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ถั่วเนี่ย แต่มันก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ต้นฝักไม่สวย ข้าวโพดก็ปลูกเป็นหย่อมๆคิดว่าฟักทองตรงนี้ไม่เป็นลูกแล้ว ไม่ ไม่โตแล้วนะคะ เป็น เป็นลูกอยู่แต่อาจจะไม่โตดูสิ เห็นไหม ลูกเขาเล็กๆ อาจจะไม่โต อากาศเย็นใบเขาจะเป็นด่าง ด่างแบบนี้แสดงว่าหนาว หนาวแล้วก็จะไม่เจริญเติบโต คิดว่าถ้าว่างแล้วดูสิทุกคนกำลังจะติดลูก แต่หนาวมาแล้วเราจะ เราคิดว่าเราจะเก็บลูกเล็กๆนี่ไปทำอาหารนะ กินได้อยู่แต่ลูกเล็กเอาไปทำแกงอะไรก็ได้ กินต้มกับน้ำพริก อันนี้ก็เป็นถั่วเนาะ ถั่วอันนี้เราจะปล่อยไว้ให้เขาเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ทุกคนเราอาจจะถอนออกก็ได้ นี่ ถั่วฝรั่งนะ ตรงนี้หญ้ารกเลย นี่ก็ต้นหอม ต้นหอม ข้าวโพดตรงนี้ก็กินฝักได้แล้วนะคะ เก็บไปต้มแล้วดูสิ มัน เก็บไปต้มมั่งแล้ว อร่อยมาก นี่ก็เป็นฟักทอง แถวนี้ถ้ามีเวลาก็จะมาทำ รื้อออกแล้วก็จะปลูกต้นข้าวนะ ต้นข้าวฝรั่งนะ ข้าวสาลี เอาไว้ปีหน้านะ ทำปุ๋ยหมัก แตงกวาก็กินไม่ทัน ดูสิ อากาศเย็นแล้วไม่ไม่อยากกินแตงนะคะ แตงนี่มันจะเหมาะสมกับหน้าร้อนเนาะ เวลาหน้าร้อนแล้วเราจะ อยากกินแต่พวกน้ำน้ำ พอถึงอากาศหนาวเราก็เลยไม่เก็บ มันก็เลย เต็มเลย นี่ต้นใบหม่อนก็มีนะ หม่อนฝรั่งนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้เราปลูก สองปีแล้วนะ อยู่ข้างนอกก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ฮัลโหลเฟรฟ แก่นตะวัน แก่นตะวันก็ยัง สวยงามเหมือนเดิม โอ้ยไม่มีเวลามาทำสวนเลยดูสิสวน อยู่ในโรงเรือนก็แห้งแล้ง ใบเขาเหี่ยว ดูสิ แต่มะเขือเทศก็ยังมีให้กินอยู่นะคะ มันจะอันนี้แล้วดูดูบัวหลวงนะทุกคนเราปลูกแล้วมัน เราคิดว่าเราจะเอาเข้าเอาไปไว้ในใต้ถุนบ้านนะ จะเหลืออยู่ปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้ เคยปลูกครั้งหนึ่งก็เป็นพัน มันไม่เป็นดอกนะ เพราะว่าอากาศเย็นมาก่อนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นแต่ใบนะคะ เขาเรียกอะไรพันธุ์ดูไบเหรอ โหระพา โหระพาก็เป็นดอกดูสิ โหระพากินไม่ทันเป็นดอก ผักเคลนี่ทนมากเลยนะคะ เออ สองเดือนที่แล้วน่ะ นึกว่าเขาจะ อันนี้แล้วดูสิมี มีตัวหนอนผีเสื้อนะ ผีเสื้ออะไรไม่รู้นะ นี่ดูสิหนอน ตัวหนอน เต็มเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ มันก็ งอกใบเอออะไรนะ ทอดยอดออกมาอีก มันก็ใบกินได้นะ ไม่ได้ทำอะไรเลยปลูกง่ายๆเดี๋ยวผักอันนี้น่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะ นี่แล้วดู มีหนอนด้วย อืม นี่เป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง นี่ก็กินไม่ทันดูสิ แตงกวาก็กินไม่ทัน ไม่อยากกินเลย อากาศหนาวแล้วไม่อยาก อืม อันนี้ขิงซื้อขิงมานะ ซื้อขิงมาแล้วทีนี้ไม่ได้กินเนาะมันก็งอกเลยเอามาใส่กระถางไว้ดูสิ ต้นขิงอันนี้เขากำลังงอกออกมา ขิงอันนี้ ขิง ขิงที่นี่นะคะ เราซื้อมา กินแล้วมันงอกแล้วก็ ไม่อยากทิ้งเลยเอามาใส่กระถาง กำลังงอก อากาศเย็นแล้ว ไม่เปิดประตูและปิดไว้ก่อน อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเราจะไปทำงานแล้วเราจะไปทำงานแล้วก็มาอัปเดต เพิ่มพลังจากดอกทานตะวัน ดอกไม้เห็นต้นไม้สวน ในสวนก็มีพลังทำงานขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ